ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเช็คสิทธิสถานะได้วันไหน และสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ใด วันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูว่าหลังจากที่เรายืนยันตัวตนที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสามารถเช็คสถานะได้วันไหน แล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ไหน เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเกณฑ์ที่สองเนาะก็คือผ่านคุณสมบัติของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้ทำการยืนยันตัวตนไปที่ธนาคาร หรือว่าหน่วยงานที่เขากำหนดให้ ซึ่งก็จะกำหนดให้ทั้งหมด เจ็ด หน่วยงานด้วยกันเนาะสำหรับใครนะคะที่ได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว แล้วสงสัยว่าถ้าเราทำการยืนยันตัวตนแล้วเนี่ย เราจะสามารถเช็คสถานะได้วันไหนคำตอบก็คือเราสามารถเช็คสถานะการยืนยันตัวตนได้ในวันถัดไปค่ะซึ่งยกตัวอย่างเช่น วันจันทร์เราไปยืนยันตัวตน วันอังคารเรามาเช็คสถานะการยืนยันประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะคะก็เราจะสามารถตรวจสอบสถานะหรือว่าเช็คสถานะได้ที่ไหน คำตอบก็คือเราสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ ซึ่งก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงค่ะท่านผู้ชม เพียงแค่กดเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะทำการใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราแล้วก็กดดูผลได้เลยเนี่ยนะคะ ผลการยืนยันก็จะขึ้นแบบนี้สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ